ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ตื่นเต้นสักหน่อยนะครับตอนนี้ก็อยู่กลางแม่น้ำนะครับ เจ้าพระยานะครับ เพื่อจะข้ามไปฝั่ง ธนบุรีนะครับ เพื่อจะไปวัดอรุณราชวรารามนะครับ แล้วพาทุกท่านไป ชมพระปรางแล้วก็ ชมยักษ์วัดแจ้งนะครับ ในตำนาน ยักษ์วัดแจ้งนะครับ ที่มีอายุยาวนานถึง200 ปีนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอยู่บนเรือนะครับ แม่น้ำไหลเชี่ยวมากนะครับ แม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้นะครับ อยู่บนเรือคนก็เยอะนะครับ ชมบรรยากาศสอง ฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปพลางๆนะครับ ใกล้จะถึงฝั่งแล้วครับมองเห็นพระปรางวัดอรุณแล้วนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มานั่งเรือข้ามฟากนะครับ4 บาทนะครับ เดี๋ยวให้คนทยอยขึ้นไปหมดนะครับเดี๋ยว ขึ้นคนสุดท้ายนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะคนเยอะมากนะครับวันนี้ เพราะว่ากระแสท้าวเวสสุวรรณมาแรงมากนะครับ สังเกตได้นะครับที่ วัดอรุณนะครับ หรือว่าวัดแจ้งของเรานะครับ แวะเข้ามานะครับ เป็นการทำบุญ เทวดาประจำวันเกิดนะครับ ซึ่งวันนี้คน ผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับเดินทางมาที่วัดอรุณนะครับ หรือวัดแจ้งนะครับ เยอะแยะมากนะครับ นี่นะครับ ผู้คนที่มาทำบุญนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็น หลวงพ่ออรุณหรือหลวงพ่อแจ้งนะครับจำลองนะครับ มองเห็นพระปรางวัดอรุณนะครับ สวยงามนะครับ เป็นสัญลักษณ์นะครับของฝั่งธนบุรีนะครับ เป็นวัดสมัย กรุงศรีอยุธยานะครับ พระปรางวัดอรุณเป็นเอกลักษณ์นะครับ ของวัดอรุณหรือว่าวัดแจ้งนะครับ ในอดีต ซึ่ง เป็นกระเบื้องเคลือบสีนะครับ เป็นลวดลายสวยงามนะครับ ที่พระปรางนะครับ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็สวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของวัดอรุณนะครับ หรือชื่อเดิมก็คือวัดแจ้งนะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกนะครับ อยู่ฝั่งธนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้มีศรัทธาสาธุชนเดินทางมาทำบุญเยอะนะครับ เพราะว่า มีหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะครับ ที่ ผู้คนให้ความเคารพและศรัทธานะครับ มากราบนมัสการกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับ ได้ชมบรรยากาศ รอบๆไปก่อน เดี๋ยวพาไปกราบ องค์พระธาตุก่อนนะครับ นี่นะครับ ถือโอกาส มาถ่ายทำ YouTube ก็ได้ทำบุญไปด้วยนะครับ ไปในตัวนะครับ ได้กราบพระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เดี๋ยวชมรอบๆพระปรางค์วัดอรุณกันก่อนนะครับ ความสวยงามเอกลักษณ์นะครับ เป็นกระเบื้องเคลือบสีนะครับ ลวดลายสวยงามมากนะครับ พระปรางค์วัดอรุณนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ฝั่งธนบุรีนะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆวัดแจ้งนะครับ
ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 3โปรดให้มีการจัดสร้างยักษ์ทวารบาลมาก็มี
แต่ก่อนก็เคยเห็นแต่ในสมุดภาษาอังกฤษนะครับนี่แหละครับพระปรางค์วัดอรุณนะครับ
ธันวาคม ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ได้จัด
เดี๋ยวสักพัก
การจัดสร้าง
จะพาไป
ยักษ์วัดแจ้งเป็นวัตถุมงคล
กราบ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ผู้คนย่านฝั่งธนบุรีนะครับ ให้ความสักการะและเคารพนับถือนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่ออรุณหรือหลวงพ่อแจ้งนะครับ ซึ่งอยู่ภายในพระวิหารนะครับ ซึ่งถือเป็น หลวงพ่อที่สวยงามอีก องค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่ออรุณหรือหลวงพ่อแจ้งนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปางมารวิชัย หน้าตักกว้างประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 นะครับ โปรดให้อัญเชิญมาไว้ในพระวิหาร นี่นะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ พญายักษ์วัดแจ้งนะครับ กับ ยักษ์ในตำนาน 200 ปีมาแล้วนะครับ ยักษ์วัดแจ้งนะครับ หรือว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ก็ขอเจริญพรนะต้อนรับศรัทธาสาธุชนญาติโยม พ้องกับพระอารามนามเดิมของวัดอรุณก็คือวัดแจ้งนั่นเอง จึงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สำคัญประดิษฐานเคียงคู่พระอารามนับแต่นั้นมา ในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่นี้ จึงได้อัญเชิญองค์จำลองมาให้ญาติโยมได้จุดธูปเทียนบูชาอยู่ที่บริเวณลานพญายักษ์วัดแจ้งแห่งนี้ ตลอดจนได้มาอธิษฐานจิตบารมีขององค์พญายักษ์วัดแจ้ง ที่ประดิษฐานเคียงคู่พระอารามมาตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 มีพระราชดำริให้ช่างหลวงเทพกัน แจ้ง องค์พญายักษ์วัดแจ้งก็ได้รับการชำรุดเสียหายหลวงปู่นาคซึ่งเป็นเจ้าวาดในขณะนั้น จึงได้บอกบุญเลี่ยไล ญาติโยมชาวชุมชนแล้วก็ได้กำหนดพิธีเบิกเนตรสมโภช หลวงปู่นาคนี่เป็นเกจิองค์สำคัญนะโยมแห่งย่านฝั่งธนโดยวัดอรุณราชวราราม เป็นองค์เกจิสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาตะกรุดหนังหน้าผากเสือ เพราะนั้นหลวงปู่นาคนี่เป็นพระเถราจารย์แห่งยุคในยุค
ครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ วัดอรุณนะครับ หรือว่าวัดแจ้งนะครับ มหาบ้านๆหลากสไตล์มีโอกาสเดินทาง นั่งเรือข้ามฟากนะครับ ซึ่งก็ตื่นเต้นนะครับไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เพื่อมาถ่ายทำนำภาพ บรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ แล้วก็ได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะครับ เพราะว่าการทำบุญขอให้ทำด้วยศรัทธานะครับ มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ